น้องลิสค่ะวันนี้กลับเกาหลีเกาใจไปแบบงงๆค่ะทุกคน แต่ปรากฏว่าเมเนวอนแจก็ไม่ได้มารับน้องที่สนามบินนะคะ แต่กลายเป็นเมเนคนนี้มารับน้องลิสแทน แล้วไหนจะงานวันที่ 26 นี้ที่ล่าสุดตั๋วชมคอนเสิร์ตการกุศล ก็ดันโซเอาไปหมดแล้วอีก แล้วก็ยังมีอัปเดตความเคลื่อนไหวในเรื่องอื่นๆอีกนะคะ เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลมาติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ landing เกาหลีแบบงงจริงๆค่ะสำหรับน้องลิซ่าในวันนี้นะคะ ตอนแรกแอดมินก็คิดว่าแบบเอ้ยน้องน่าจะอยู่ยาวที่ฝรั่งเศสไปก่อนหรือเปล่า จนกว่าจะจบงานคอนเสิร์ตการกุศลที่ Accor Arena อะไรประมาณเนี้ยแต่ปรากฏว่านะคะวันนี้น้องเดินทางกลับถึงเกาหลีใต้แล้วค่ะทุกคน ที่แปลกใจไปกว่านั้นก็คือวันนี้เมเนวอนแจไม่ได้มารับน้องที่สนามบินด้วยนะคะ แต่เป็นเมเนของพี่จีซูค่ะที่มารับน้องลิสแทน ใครเป็นเมนพี่ซูยังไงช่วยแอดมินดูหน่อยนะคะว่าสรุปคนนี้เนี่ยใช่เมเนส่วนตัวของพี่จีซูไหม ซึ่งจากคลิปเอาจริงๆก็ดูเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะแฟนๆก็ไม่รู้แน่นอนค่ะว่าน้องน่าจะบินลงเกาหลีวันนี้ แต่ว่าสำนักข่าวนิวเซนเนี่ยอันนี้แอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขาทราบหรือเปล่า แต่ว่าเขาเก็บภาพแล้วก็คลิปของน้องมาได้ แล้วก็วันนี้ fanboy ก็หายกันไปหมดเลยค่ะ ก็มีแต่ fangirl นะคะที่วิ่งตามถ่ายภาพถ่ายคลิปน้องที่สนามบินแทน แต่ว่าใดๆนะคะ น้องกลับมาทำอะไรที่เกาหลี อันนี้ก็ยังเป็นความสงสัยอยู่ หรือว่าจะเป็นเรื่องงานกลุ่มงานวง Blackpink หรือเปล่า หรือว่ามาขนหมูเอ้ยขนแมวไปอยู่ปารีสกับน้องเลิฟด้วยอันนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจนะคะ หรือไม่ก็อันนี้ไงคะทุกคน มาทำตามสัญญาเลี้ยงหม้อไฟให้พี่จี้ หรือว่าพี่จีซูนั่นเอง ตาม story ที่เคย Happy Birthday ให้พี่ซูไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอน้องถึงบ้านปุ๊บนะ คือน้องก็รีบไปเล่นกับเจ้าลีโอเลยนะ เพราะว่าน้องมาถ่ายคลิปลง IG Story ด้วย ตอนนี้น้องอีทของแอดมินก็คือหน้าแห้งแล้วค่ะ แต่น้องลิสก็คงคิดถึงเจ้าไฟแอลนั่นแหละค่ะทุกคน ก็ไม่ได้เจอกันสักพักหนึ่งแล้วปะ ก็เลยอาจจะแบบกลับเกาหลี เพราะว่าคิดถึงเด็กๆทั้ง 5 ตัวก็เป็นไปได้นะคะทีนี้เรื่องต่อมานะคะ เนื่องจากวันนี้เขาเปิดขายบัตรคอนเสิร์ตการกุศล ที่น้องลิซ่าจะไปขึ้นแสดงในวันที่ 26 มกราคมนี้เนี่ยวันแรกปรากฏเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ จองกันเต็มหมดเลยจ้า แอดมินเข้าไปดูตอนทุ่มหนึ่งได้มั้งนะ มันก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วอะค่ะทุกคน ถ้าแปลกดแปลดูมันก็บอกว่าประมาณว่าเต็มค่ะ ก็เลยน่าจะแบบสงสัยโซเอาไปหมดทุกโซนแล้วมั้งเนี่ย แต่ว่าถ้าดูจากรายชื่อศิลปินที่จะเข้าร่วมงานนะคะ จะโซเอามันก็ไม่แปลกแล้วนะทุกคน เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งราคาตั๋วมันถูกมากด้วย ราคาแบบแพงสุดไม่ถึง 3,000 บาทไทยเองอะค่ะ ก็ถูกกว่าคอนแบ็คพิงในไทยเยอะ แล้วก็สำหรับแฟนๆชาวไทยท่านไหนที่กดบัตรทัน แล้วก็สามารถไปรับชมคอนเสิร์ตที่ประเทศฝรั่งเศสได้เนี่ยแอดมินก็ขอฝากไปเชียร์น้องลิสกันเยอะๆนะคะ คือครั้งนี้มันเป็นการขึ้นแสดงเดี่ยวด้วยไงทุกคน แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรก ที่น้องลิสไม่ได้แสดงพร้อมกับอีก 3 สาวแอดมินว่าตัวน้องเองน้องจะต้องแบบตื่นเต้นมากแน่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าได้เสียงเชียร์เสียงกรี๊ดแล้วก็เสียงเรียกชื่อจากแฟนๆเนี่ยเข้าไปแอดมินบอกเลยว่ามันจุดติดนะคะแล้วก็คนอย่างลาลิสาเนี่ยจะ shine ที่สุดเมื่ออยู่บนเวทีนะ ใครกดบัตรทันแล้วก็มีตังบินไปเชียร์น้องถึงฝรั่งเศสแอดมินฝากด้วยนะคะ ส่วนแอดมินจะคอยอยู่ด้านหลังนะ ก็พยายาม hype น้องทุกช่องทางในโลกโซเชียลเลย คือเอาให้สุดเอาให้จึ้งเอาให้มันตาสเพราะว่าเรามันตัวแม่ตัวมัมอยู่แล้ว ทีนี้เรื่องต่อมานะคะแอดมินหยิบยกมาจากเว็บไซต์ influencerintelligence.com ค่ะ คือตรงบล็อกเขามีเขียนถึง Top Influencer Post ของ Coachella ในปี 2023 ที่ผ่านมา ที่สี่สาว Blackpink ก็ได้ไปเป็น Headliner แล้วก็ขึ้นแสดงที่นั่นด้วย ผลปรากฏว่าโพสต์ใน IG ของน้องลิซ่าค่ะ ทรงอิทธิพลมากที่สุด โดยมีมูลค่าทางโซเชียลมีเดียนะคะ สูงถึง 6.1 ล้านปอนด์เลยทีเดียว ทำให้โพสต์นี้ทาง IG Account ส่วนตัวของน้องเองเนี่ยเป็น Top List นะคะ ติดอันดับรายชื่อมูลค่าทางโซเชียลที่มีมูลค่ามากที่สุดสำหรับโพสต์เดี่ยว #Coachella นั่นเองค่ะ แล้วก็เรื่องต่อมานะคะ สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดในคลิปนี้แล้วค่ะทุกคน นั่นก็คือ 10 ล้านไลค์แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโพสต์นี้ของน้องลิซ่าในปี 2024 นั่นก็คือเจ้าบิกินี่สีเหลืองที่น้องใส่มาอวดแฟนๆลงทางโซเชียลด้วยหุ่นแบบสวยๆ อย่างเป๊ะปังอลัง แอดมินก็กะแล้วแหละว่าโพสต์นี้ยังไงมันก็ถึงแน่ๆ เพราะว่าจากวัน 2 วันที่น้องแบบโพสต์ลงไปนะคะ คือยอดไลค์มันไปไวมากจริงๆนะ แค่ 2 วันก็เกือบ 8 ล้านไลค์แล้วมั้งถ้าแอดมินจะไม่ผิด แต่ว่าล่าสุดก็คือเกิน 10 ล้านไลค์ไปแล้วนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่แอดมินนำมาเมาท์มอยให้ทุกคนฟังไว้ในคลิปนี้ค่ะ ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ